สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ Escape Survival Head ครับทุกคน ซึ่ง map นี้ครับ เป็นการหลบหนีหัวอีกแล้วครับทุกคนบ่แม่นหัว <laughs> เด้หัวนี่ล่ะนี่นี่เลย เออ แล้วก็หัวเนี่ยบ่ได้เป็นหัวเจบ่ได้เป็นหัวแบบผีหน้าขาวนะครับทุกคน แต่ว่าเป็นหัวของเกม Roblox เป็นตัวละครหลักๆของมันเลย ตัวละครที่เป็นแบบ เอ่อผมสีส้มๆน่ะเออ แต่ว่าหน้าตามันจะเป็นหน้าตาน่ากลัว หน้าตาน่ายิ้ม ทุกคนจะสิเห็นภาพแล้ว เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าตามันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นจั่งใดโอเค หลักๆแล้ว map นี่ก็สิเหมือน map การหลบหนีหัวทั่วๆไปเลยนะทุกคนเพราะว่า map มันซ้ำๆกัน ในครั้งเนี้ยสิ่งที่บ่ซ้ำเลยก็คือตัวหัวที่มันมาไล่เฮาครับผมอุ้ยพูดแล้วน่ากลัวมากเลยนะฮะก็หลบไปเลยสิคะยูฮูโอ้โห มีความอัปเดตนิดหน่อย ก็คือตรงนี้ไงเองโอ้โหยมาแล้วหรือจ๊ะคิดเลยว่าจะหนีฉันไปได้ เอ้ย ไอ้สมอยซีนลัดมันไปทางนั้นนะมันไปทางนั้นแล้วโอ้โหจังหวะนี้มันลัดกันโอ้โหเฮ้ยฉันบอกให้ลัดมัน พอดีฉันโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอมีเวลาผ่านก็มีเวลาผ่านไปก่อนไปก่อนเฮ้ยฉันบอกว่าให้ลัดมัน ลัดมัน ลัดมัน มันจะไปไหมทางไหนพี่ทางนี้เหรอฉันจะลัดมันเองชูบหืมลัดไม่ทันหรอกครับพี่ เร็วเร็วเพื่อนเร็วเร็วชืบขอเข้าจุด save นิดนึงเอ้ามันจุด save ไหมเนี่ย พอดีไม่ใช่จุด save นะแต่มันเป็นเอ่อ Robux ที่จะสามารถซื้อได้ ก็นึกว่าจุด save จะบ้า โอเคครับทุกคนอ่าไอสมอนสตรีมันไล่เข้าบอลหอดครับทุกคนเข้าเขามาขังเทิงคันสั้นเป็นเทียบร้อยแล้วนะทุกคนนะเออว่างหันเกือบบ่รอดโอ้โหโอเค มาลุยต่อเลย แล้วตรงนี้ก็เจอกับหัวอันนี้อีกแล้วโอ้โหหน้าตาจะร้อนไปไหนพี่ ไม่ได้ร้อนแค่หน้าตานะจิตใจร้อนด้วยรัดมันรัดมันไอ้เข้มรัดมัน โอ้โห ถึงจะรัดแต่ก็รัดไม่ได้หรอกบอกเลยผมวิ่งเร็วมาก โอ้โหสองตัวครับผมเฮ้ยจะบ้างั้นขึ้นไปทางนี้ก่อนเลยนะฮะทุกคนชืบโอเคครับผม จากนั้นครับรู้สึกว่าลูกศรสีสีไปทางนี้ครับผมนายแน่ไหมล่ะที่จะเข้ามาบริเวณนี้ใกล้ๆฉันโอ้โหไม่กล้าเข้าใกล้หรอกพี่ดูหน้าพี่สีน่ากลัวมาก ทุกคนเบิ่งฟันมันครับ ฟันมันค่อนข้างที่สีว่างบ่เป็นระเบียบเลยครับทุกคน อันนี้ก็ผมก็แนะนำให้จัดฟันนะทุกคนนะบุลลี่เหรอบุลลี่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อบก็ให้ดูปากสิครับทุกคนเหมือนไปกินอีหยังตายมาสามสิบปีน่ากลัวมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเราไปทางนี้นะทุกคน What ไปไม่ได้แฮะทางนี้โอ้ยทุกคนเอาจริงน่ากลัวอยู่นะทางนี้ไปไปเลยครับรู้สึกว่าโอ้โหมีเพื่อนเราโดนชะตากรรมชึบโอ้โหโอ้โหเราวิทยุแล้วเนี่ยเฮ้ยมีใครอยู่ไหมช่วยฉันด้วยติดอยู่ในโลกท้องเอ่อไอ้หัวประหลาดนี่มันไล่เรา ไปฟังนี้ครับผมชึบ อดีตที่เขาถืออยู่ในมือครับทุกคนเป็นอ่าน่าจะเป็นวิทยุนะทุกคนซึ่งเอาไว้ติดต่อสื่อสารจากโลกภายนอกให้เขามาซอยเฮาครับเออแล้วก็มองเผลอๆก็เหมือนแบบแท็บเล็ตอะทุกคนโอเคครับและนี่เข้าเขามาจุด save เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะเขาก็สิทำการกระโดดข้ามมาตรงนี้ครับผมซึ่งจะเป็นท่าที่เขาจะไปฟังพูดครับเอาถือจะว่านะครับอุ้ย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 เฮ้ยเกือบจับมันได้แล้วเมื่อกี้น่ะ มัวทำอะไรอยู่เซ่อซ่ามากเลย โอ้ยจะว่าเกือบไหมล่ะเมื่อกี้เกือบแล้ว อันนี้คือดอกไม้เหรอ ตอนแรกผมนึกว่าดอกไม้นี่เขาสามารถกินได้ โอเคครับทุกคนเขาจะเดินหน้าต่อไปเลยครับ ในระหว่างทางครับทุกคนเขาต้องพ้อกับหัวประหลาดนี่เต็มมากมายเลยนะทุกคนนะเขาต้องค่อยหลบหลีกเอาจริงเล่นไปเล่นมากกันหลอนนะทุกคนดูหน้าตาคนน่ากลัวไอ้เหี้ยโอเคยูฮูและเข้ากับมาถึงจุดจุดนี้นะครับ ทุกคนอาจจะเป็นบันไดขึ้นไปสู่สวรรค์และระหว่างนั้นครับ ทุกคนจะชะล่าใจบางที่อาซิมี่อาจืบอือหือนี่เลยเลเซอร์เลใจเขาต้องค่อยหลบหลีกบนี้ครับ เย้เรียบร้อยอู้เพื่อไปเป็นการทีล่าครับทุกคนเขาจะเข้าไปที่เลเวลสองกันดีกว่าไปกันเลยโอ้โหบอกเลยว่าเลเวลสองนะฮะทุกคนค่อนข้างที่จะเหมือนทะเลทรายพีระมิดอียิปต์นะทุกคนนะเออสีส้มมันเหมือนแบบพวกหินพวกอีหยังแปลกๆประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็ข้างล่างครับโอ้โหแน่นอนเลยอียิปต์อีใจอู้ลงไปข้างล่างดีกว่านะฮะทุกคนเย่โอ้โหมีสปริงด้วย <laughs> โอ้โหดูทุกคนมันพากันเป็นรีตามซอกตามมุมเสาครับผมเอ้ยเมื่อไรมันจะมาหาพวกเราสักทีฉันหิวแล้วฉันอยากกินมันเหลือเกินฉันก็อยากกินมันเหลือเกินแต่นายก็อดใจรอไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็มาแล้วโน่นเห็นไหมน่ะไอ้ใส่ไอ้คนที่มันใส่เสื้อสีเขียวๆสีน้ำตาลน้ำตาลนู่นน่ะผมใช่ไหมงั้นก็ลุยค่ะไปเลยเอ้ยมันอยู่ตรงนั้นจัดการมันไอ้เข้มรัดมันไว้ไอ้สมอไปไม่ได้คือเจ็บจี๊ดไปทั้งใจเออเลิศนะคะโอเคต้องบอกว่าเป็นการตายครั้งแรกเพราะว่าเลเวลแรกเข้าว่าท่านตายเลยดิเข้ามาตายเลเวลสองตายเลเวลสองก็ลุมมันเลยไอ้เข้มลุมมันเอ้ยจะบ้าไอ้ซามอนซีลุมมันจัดการมันตั้งนี้ไปจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยคาเสาเอ้ยมันรอดพ้นไปได้รอบที่สองบอกเลยว่ารอบที่สามมันไม่รอดแน่เอาแล้วทุกคนอันนี้เขาอยู่ในพื้นที่แบบเอ่ออีโบราณอันนี้คืออะไรอ่ะรางเลื่อนโอ้โห เฮ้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 คิดเหรอว่าจะหนีฉันไปได้ฉันรอแกอยู่รางเลื่อนนะจะบอกเลยแล้วจะไปยังไงอะทางนี้แน่นอนเออเลิศอุ้ยอุ้ยเราต้องหลบหลีกไปทางนี้นะฮะ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอะไรอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้ยทุกคนมันมีแบบลูกเล่นต่างๆนานาบอมันทุกคนบอกว่าจะเป็นร่างเลื่อนแล้วก็การว่าให้กระโดดไปแบบรวดเร็วเออ ถือว่าเป็นอุปสรรคนิดนึงนะเอาละเขามาในห้องพระราชพิธีแบ่งยำบางอย่างนะทุกคนตรงนี้แปลกๆแล้วเป็นไงอ่ะทุกคนตรงนี้ดิโอ้โหทุกคนหันข้างนี่ย่างร้อนอ่ะปากโคตรยิ้มแล้วเราจะไปยังไงไปยังไงไปนี้เหรอชืบแบบนี้เออลูกศรชี้ไปทางนี้นะฮะ โอเคเออ เอาละครับทุกคนมองนี้แล้วกันสิภาพเป็นนี้ครับชึบนี่ฮ่าไม่ได้กินฉันหรอก อืมล้อเลียนฉันดีล้อเลียนฉันดีเดี๋ยวสักวันแกจะต้องตายในวันที่
ในวันที่หนึ่ง
ไม่มีทางโฉบโอ้โห ข้างหน้าเราทุกคนเจออะไรเนี่ยทำการหลบซ้ายอะจืบเออหลบขวาสะดอก อันนี้คือหลบทางนี้หลบทางนี้เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นลูกศรก็นึกว่ามันจะเป็นทางที่ปลอดภัยที่ไหนได้ ตายครับผม โอเคถึงจะตายแล้วก็เริ่มไม่ได้ตอนนี้ไปไม่ได้เฮอุ้ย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 เกือบเกือบเกือบ โอเคให้ต่ออีกทางหนึ่งครับถือแบบนี้ ช่องแรกไปไม่ได้นะพี่ช่องแรกไปไม่ได้ไปช่องนี้จืบนี่ต้องบอกเลยว่าตาดีบ่เด็กแดกเข้าดอก เอาละจังหวะนี้ครับผมทำการแชวไปทางนี้นะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกอันตรายอันตราย มันมีโรงเรียนพร้อมนี่ตามเลยครับผมสำหรับใครที่มี Roblox Robux นี่มาซื้อนี่เลยครับทุกคนปืนแช่แข็งซึ่งเขานำปืนนี้ไปยิงโตบอสหรือตัวประหลาดประหลาดให้เกิดการแช่แข็งได้ครับทุกคนราคาเพียง กี่บาทสรุปมันเข้าไปไม่ได้ฮะ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองเออเลิศดีอยู่นะทุกคนสามารถซื้อได้นะฮะแต่ผมไม่ซื้อไม่มีเงิน อุ้ยไม่มีเงินเหรอไม่มีเงินมาเอากับฉันไหมไม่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 พี่ไม่จำเป็นผมไม่เอากับพี่โอ้โหมันรัดหน้าโอ้โหรัดหน้ารัดหลังเออ จะไปทางไหนดีรู้สึกว่าตรงนี้ที่มีทางสอดแทรก รู้สึกว่าทางนี้มันจะมีความซับซ้อนสอดแทรกสอดไส้นิดนึงนะทุกคนนะแล้วจะไปยังไงต่อฟังไหนเนี่ย งงไปหมดละ ทางนี้ครับผมนี่แบบนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเออโอเค อุ้ยอุ้ยมันหนักหนาเลยวะมันหนักหนาเลยวะ เชี่ยแล้วไหมล่ะเชี่ยแล้วไหมล่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้อะชึบชึบนี่เลิศเลิศจังหวะนี้ครับทุกคนกระโดดข้ามมันนี้ไปอะชึบเย้ ฉันกลัวมากเลยเพื่อนดูข้างหน้านั่นสิอือฮือ เพื่อน ฉันตกไปลาวาเมื่อกี้น่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะเพื่อน เอ้าตกอีกแล้ว what มันเล่นยังไงล่ะเนี่ยงึบมาอย่างนี้พี่ต้องไปทางนี้ เออ เลิศ เอาละครับทุกคนจังหวะนี้ครับ เปลี่ยนกับเอาเชี่ย ผมลืมเบิ่งว่ามันสีอะไรมา นายต้องดูด้วยสิ อย่าคิดแต่ทะลืนเฉยๆนายต้องหลบด้วย โอเค งั้นเราจะหลบนะฮะ นี่แบบนี้ชึบมาสีมาฝั่งนี้เราเห็นปะ เห็นปะมันมาแล้ว มันรู้ทัน มันรู้ทันอ้า เดี๋ยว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 จึ๊บอือ ไม่ได้กินฉันหรอกค่ะ เอาละครับทุกคนหลังจากที่เขาหลบหลีกมาครับทุกคนเขาสีผ้ากำกามตรงนี้ครับเจอแบบนี้ อันนี้อะไรอ่ะ ไปได้ไหมโอ้โห คืออันนี้ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย ยืนอยู่ซื่อๆครับผม นายนี่เอาเปรียบเพื่อนดีจริงๆนะเนี่ยอ่าทั้งที่ขี้เกียจน่ะ เห็นไล่มันทุกวันฉันก็เหนื่อยขอพักนิดนึง เอาเปรียบเพื่อน เอาเปรียบเพื่อน โอเคก็เราจะไปนะฮะทุกคน นี่เป็นเขตทะเลทรายเลยครับผม ยูฮู โอเค รับเรียนครับผมแล้วก็ไปที่เลเวลสามกันดีกว่า ต้องบอกว่าแต่ละเลเวลเนี่ย ก็สีมีความยากความง่ายขึ้นอยู่แล้วแต่ละกับเลเวลครับทุกคนเออ โอเค นี่เลเวลสามใครที่เป็นสาย Backroom อย่างผมนะ สาย Backroom Liminal Space ซึ่งเล่นไปแล้วหลายๆคลิปพลาดว่าได้เลยกับแอป map นี่ แล้วก็เลเวลเลเวลดีครับ ตัว Entity แทนที่จะเป็นสายไฟแมน แต่กลับเป็นหัวลูกโตหัวที่มันไล่เฮา จะบ้า น่ากลัวมากเลยค่ะ โอ้เป็นลมแป๊บค่ะ ฮือเลิฟมิเรีย ไปเลยเลิฟมิเรียไป โอ้ยฉันตื่นเต้นแทนน้องสาวฉันเลยจริงๆเลยนะคะเนี่ย ฉันไปแล้วค่ะ รอด้วย งั้นไปเลยนะฮะเลิศคิดแล้วว่าจะหนีฉันไม่ได้ ไอ้บ้า ชืบนี่ฮ่าไม่ได้กินฉันหรอก ดี โอ้โห Backroom ค่อนข้างที่จะเป็นเขาวงกตแล้วก็งงงวยมากเลยนะฮะ สีผนังห้องนี้ค่อนข้างที่จะเป็นสีเหลืองโทนอ่อนๆ มีความเป็นแสงไฟออเรเซนต์นะฮะทุกคนนะเออ โอ้ยอย่ามาเพิ่งมาพูดตอนนี้ค่ะ รีบไปดีกว่าค่ะ โหถือว่าตรงนี้จะมีความเป็นวงเวียน วงเวียนวงใจชืบนี่แบบนี้ครับผม แล้วก็โอ้โห มันมาแบบโหด มันมาแบบที มันมาแบบที มันมาแบบโหดเออชืบจะไปทางไหนดีเนี่ย ฝั่งนี้ครับผม โอ้ย ชืบแบบนี้ เออโอ้ยน่ากลัวมาก ผมคิดว่าเอ่อตัวประหลาดใน Backroom เลเวลนี้ครับ สายไฟแม่นน่าจะโหดสุดแล้ว แต่ว่าอันนี้โหดกว่าสายไฟอีกเออ เฮ้ย น่ากลัว เราจะไปทางไหนเนี่ย วกไปวนมา เขาวงกตก็ว่าหลงแล้ว อันนี้ยิ่งหลงไปกว่าเดิม ทุกคนเห็นว่ามันมีความยากขึ้นแล้ว จะไปทางไหนดี ฉันงงหมดแล้วค่ะ ไปทางนี้ไหมอ่ะ เฮ้ย ทุกคนสามารถทักมูได้ เชี่ยอ๋อพักก็ต้องเสียเงินพร้อม โอเค เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งครับ แบบนี้ โอ้ยดีดีดี จึ๊บ โอเค โอ้โหย คือมาเยอะมากแก ตรงเนี้ย สามสี่ตัว ดูมันดูมันพยายามที่จะออกมาจากที่นี่นะทุกคน แต่มันออกมาบ่ได้ โอเคเขาจะไปอีกฝั่งนี้ครับ เย็ดทางตัน เพื่อนทางตันนะเพื่อนตรงเนี้ย อ้าว มันตันทั้งสองทางเลย เขาต่อมาอีกฝั่งหนึ่งครับผม ชื่อแบบนี้ เออจะอะไรครับผมรู้สึกว่าเขาสิเขาจุดเซอีกจุดหนึ่งและตรงนี้ครับ เป็นเขาวงกตแบบกว้างๆแล้วก็มีความเป็นแบบกังหันหมุนไปหมุนมาแบบนี้ครับผม เยอะมากๆเลยเบิร์มันพยายามที่จะมากินเฮาเฮ้ยฉันติดกับดักนี้มานะ ไอ้นี่มันฉลาด ฉลาดจริง นายก็อย่างโง่ไอ้มันไปกินสิเธอ เฮ้ยมันมันแบบโผล่มาทางนี้ด้วยนะฮะทุกคนไปเลยครับ ผมจะรออะไรชูฮู ชืบนี่ ตรงนี้ครับผม แล้วก็ไปทางนี้ ชืบเออเออเลิศจากนั้นครับผมโอ้โห ตรงนี้ร้อนมากเอาจริงทุกคน หัว หัวคนมันลอยลงมาเลยอ่ะเชี่ยแล้วจะไปยังไงดีชึบแบบนี้ใช่ไหม ชึบเออ บางตัวมันก็หลุดออกมาได้โอ้โหเชี่ยเอ้ย โดนเต็มเต็ม รู้สึกว่ามันจะมีการหลบหลีกหลบหลีกซ้ายขวาอาจืบหลบหน้าหลบหลังอาจืบ จืบโอ้โหเรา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 เข้าไปในบ้าน เฮ้ยจะบ้าน่ากลัวมากแก อึบอ้าวเชี่ยเอ้ยอุ้ยรอดวุดวิดรอดวุดวิดแอบก่อนเลย แอบก่อนเลยอาจืบ ถ้าคิดว่าแน่ก็พาฉันไปให้ได้สิ เย่พาไปได้ครับผมเย่อุ้ยทุกคนเลเวลนี้โคตรง่ายอ่ะจริง โอเคครับทุกคนมาที่เลเวลสี่กันต่อเลยครับเลเวล Backroom นี่มันก็บางที่อาจจะยากอยู่นะเพราะว่ามันเป็นเขาวงกตเนาะเขาวงกตก็ว่ายากแล้วเราต้องหลบหนีเนี่ยแฮ่งยากกว่าเขาเพราะว่ามันมีแบบกังหันหมุนไปหมุนมาซึ่งสิเฮ็ดให้ตัวประหลาดตัวหัวเนี่ยมันหมุนไปหมุนมาแล้วก็สามารถหลุดออกจากวงกลมนั้นได้เราก็ต้องคอยระวังครับผมสำหรับใครที่มาเล่นเลเวลสามของ map เอ่อหลบหนีหัวกันนะครับทุกคนเออโอเคจะไปเลเวลสี่กันดีกว่าผมคิดว่าเลเวลสี่น่าจะเป็นเลเวลสุดท้ายแล้วนะ โอ้เลเวลสี่นี่คือต้องเตรียมไฟฉายเหรอชะบ้านั่นมันห้องโอ้โหหรือมันจะเป็นปราสาทครับผมปราสาทปราสาทฉันนี่แหละจะเป็นปราสาทมาเห็นพวกนายไอ้พวกเด็กโง่ทั้งหลายแหละ ไปฝั่งนี้อบฝั่งนี้ทางตันครับผมเราจะไปฝั่งนี้นะทุกคนเออเข้าจุด save แบบว่องไวจังหวะนี้ฮะ ทำขานขึ้นมองนี้ครับผมขึ้นมองนี้อุ้ยอุ้ยฟังขึ้นฟังขึ้นฟังขึ้นจะบ้า อย่าให้ตกเด็ดขาดทุกคนอย่าให้ตกเด็ดขาด นี่เลยผมรู้แล้วอันนี้ว่าเวลาเขาเขาไก่มูแล้วมันบอกว่าโอ้โหเชี่ยจะบ้ามึงผลักกู เชี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ ฉันจ้องนายอยู่นะ จะบ้าแล้วจะไปทางไหนดีล่ะเนี่ย ขอแฉลมขอแฉลมเออจืบอืมอืมกระโดดขึ้นไป ชืบนี่แบบนี้เออเลิศ อุ้ยบางหันทุกคนหมูมันดีเน่า หมูมันดีดเข้าแบบรุนแรง ขนาดบ่ได้ซื้อคำว่าผักเด้อทุกคน แค่กระโดดดันกันมันจะปลิวไปได้แล้วอุ้ยส่วนสีใส่ผัก ผักส่วนสีใส่ผักหมู บอกเลยว่าตายแล้วเขาจะไปห้องใดระบาดที่นี่ทุกคนเอานี่ว่าแพ้เขาวงกตแบ็ครูม นี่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 หมูเข้าไปฟังนี่ อุ้ยอุ้ยทุกคนมันเป็นเขาวงกตหมดเลย ชะป้าเอาจริงออกทางนี้แล้วว้าวเชี่ยอ้าอ้าไม่จริงอุ้ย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 ฉันเจออะไรไหมทางนั้นน่ะไม่เจอไม่เจอไม่เจอตอนนี้ก็เจออุ้ยอุ้ยอุ้ย จะไปทางไหนดีงงไปหมดแล้วครับผมตอนนี้ อันนี้ไม่น่าจะไปได้นะฮะ ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปบ่ฝั่งนี้ไปได้บ่ไปได้ไปได้ไปได้ ชึบ โอเค ผมคิดว่าผมคิดว่าฝั่งนี้แท้มันบ่ อุ้ย ทุกคนผมว่าด้านนี้มันซับซ้อนนะเอาจริงเพื่อไม่เป็นการหลงนะครับผมเราจะทำการไปทางไหนทางหนึ่งใครที่พอรู้ทางบอกฉันด้วยนะพี่น้องเอ้ย ชื่อมันไปทางนี้ใช่ไหมนี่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 เออ ทางไหนอ่ะแกมันงงไปหมดเลย ทุกคนเอาจริงด้านนี้ยากอยู่ ยากอยู่ระดับหนึ่งเราจะเป็นอะไรวะ ทางนี้ทางนี้โอเค ท่านกับท่านตันบอกว่า เอ้ยเด้โอ้ยกว่าจะเจอทุกคนมันซ่อนเข้าไปในห้องลึกๆอีกอะเชี่ย จะบ้าแล้วนี่คืออะไรเนี่ย ข้างหน้าเขาครับรู้สึกว่าจะมีหัวมันหันหลังให้เขา เชี่ยยางหลอนมาอยู่แล้วตรงนี้ โอเคเขาจะเข้าไปห้องนี้ครับอ้าวชิบหายแล้วห้องนี้ก็เขาวงกตอีก เอาจริงมันยากนะแบบว่ามันเป็นเขาวงกตซ่อนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนมันแบบเหมือนหาทางออกบ่พออ่ะนี่นี่นี่ทุกคน เอาง่ายๆต้องซูมอ่ะต้องซูมมาเข้าสิไปทางนี้ไม่ใช่ถือบอลนะครับทุกคนนะ โอเคเข้ามาทำกัดเอาปีไปฟังนี่ครับผม ยูฮูอันนี้ก็จะเป็นปราสาทใต้ดินโอ้ยพี่น่ากลัว ดูหน้าสิโคตรขาวทุกคน อุ้ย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 ขันมายังเมื่อคืนมีหลอนเอาละครับทุกคนเขามาบริเวณนี้ครับรู้สึกว่าเขาจะให้เขาไปฟังฝังฟังฟังโอ้โหโอ้โหเกือบไปแล้ว มีเพื่อนเราตายไปคนหนึ่ง โอเคครับฟังนี่ ชึบ ชึบเออ เออเลิศนี่ ชึบโอ้โหเลิศ
เลิศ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 ผู้หญิงคนนี้ชอบพูดว่าเลิศ
โซชิรอดมาเลยครับผม เฮ้ยโล่งออกเป็นไงบ้างเพื่อน ลุ้นนะสิถามได้น่ากลัวอยู่ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับทุกคนก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับทุกคนเดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับคันมีโอกาสนะทุกคนถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวสิมาอัดเล่นต่อจากนี้ครับทุกคนเราจะไปที่เลเวลห้ากันในคลิปหน้าครับเลเวลห้าในคลิปหน้าผมเดาได้เลยว่าต้องเป็น The Back Room แท้แน่นอนเพราะว่ามันมีความเป็นเมืองนะทุกคนนะเมืองที่บ่มีที่สิ้นสุดลึกสูงระฟ้าที่บ่มีผู้คนครับทุกคนอ่าก็ลองมาติดตามกันในคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้ที่เลเวลสี่ก่อนนะครับทุกคนโอเคครับเป็นไผมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด Subscribe กันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อุ้ยน่ากลัวมากเลยแบบนี้นะทุกคนดูลาวาข้างใต้ วู้สุดยอดก่อนจะจากกันไปงั้นเราจะมาต่อต้านอันนี้กันนะฮะทุกคน อุ้ยหน้าขาวมากเลยนะคะ กระโดดข้ามไปเหยียบหัวมันได้ไหมโอ้โหเหยียบไม่ได้ตายเลย